ไอ้ตั้ม อ้ายมาจกฮูให้แน่นี่
ฮะ
มาจกให้แน่
จกให้
จกให้แน่
มันสิดีบ่น้อง มันสิดีบ่
มันสิเป็นหยังจกซื่อๆ เนี่ย
จกได้บ่
จกได้
นี่อ้ายสิฮ้ายเด้
ฮ้ายเฮ็ดหยัง
ให้จก ให้จก สี่ทุ่มห้าบ่ได้เด้
ทุ่มสี่ทุ่มห้าจังได๋ จกซื่อๆ นี่แหม
หมอบลงบ่ได้บ่ หมอบลงก่อนจั่งจกให้
หมอบให้หยัง
ไปจกได้บ่
จกอีหยังเดี๋ยวนี้
จก จกแล้วเนาะ
จกฮูนี่แหม นี่แหม ฮูนี่แหม นี่แหม
จกฮู
นี่ฮูนี่ จกให้แน่แหม
จกฮูปูนะ
แม่น
หาดังตีนเด้อ จกฮูปู
พูดอีหยัง จกฮูปู จกฮูปู ไม่ใช่ฮูอย่างอื่น
บ่กล้าจก
ทำไม
ยังงูกระบาดตอด นึกว่าสิจกแนวอื่น นึกว่าจก นี่จกนี่
อีหยัง โอ้ย มันเพิ่นว่าเพิ่นหล่อคักเนาะ